สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสรายงานตัวครับ
สาวน้อยค่ะ
มาครับพี่น้อง มื้อนี้เข้าโคกเข้าป่ากันยามบ่ายครับผม หมานบ่หมานก็ถ้าไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับผม สำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 19 สิงหาคม 2568 นะครับผม พิกัดของเราก็คือ วัดป่าดงน้ำคำ ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับผม หรืออีกชื่อบ้านตากแดดครับพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันครับ
เห็ดหยัง
เห็ดขี้เถ้าครับ ดอกงามๆ ครับผม
เห็ดดินดอกงามพี่น้อง บ่ถืกฝน
ขาวๆ เลยครับ สวยๆ เลยครับดอกนี้ เห็ดดินนะครับพี่น้อง งามๆ ครับ เห็ดถ่านใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้โห
โอ้ สวยๆ เลยครับผม ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันยาวๆ ครับพี่น้อง
โอ้โห โอ้โห บ่าวบาส เห็ดขมออกแล้วพี่น้อง
พาสาวน้อยมาถืกบ่อนครับ
จะเดะเลยพี่น้อง
เต็มเลยครับพี่น้อง
อยากเลยพี่น้อง
กองไว้ก่อนครับ กองไว้ก่อน
นี่นะ เออ
เอาเห็ดทุกอย่างที่กินได้ครับผม อู้ เป็นปั่นเลยพี่น้อง
แงะแงะแงะ แกะไม่ออก โอ้ หัวหลุดละอันนี้
นั่นครับ อันใหญ่ อุ้ย ขา
โอ้ ทางนี้อีก
หลายครับพี่น้อง
ไหน
นี่
ที่แน่บ่เห็นบ่บาด
นี่ครับ เข้ามาจุดนี้ก็พ้อเลยครับ แล้วก็ฟังฝุ่นก็เห็นอยู่มาหนึ่ง
ไหนเห็นบ่
นี่ครับนี่ นี่ ตั้งคู่เลยครับ มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ทำไมมา
สิได้ย่างเร่งดีๆ พี่น้อง
เออ อ่ะ เก็บ
ผึ้งหวานครับ แซ่บๆ
โอ้ พี่น้อง สาวน้อยบ่าวบาสเข้าป่าส่งสายๆ บายๆ พุ้นล่ะค่ะ คนก็ยังหลายอยู่ค่ะพี่น้อง คนเข้ามากะเต็มเลย
เห็ดบ่ออก ออกไปหลายชุดแล้วแหละ
สิเปลี่ยนไม้เด้อค่ะ บ่ได้เลยยาย เพิ่งมากันติ
ว่ามา
จ้า สิออกล่ะ ไปแล้วหมู่ข่อย
ไป
<laughs> อันหมานเด้อ จ้า เอาผู้สู่คน
มันหมาน คุณแม่กัน
จ้า
ถึงมากก็มีสู้
ค่ะ
มาจากบ้านไหนล่ะครับ
สนมคือกันค่ะยาย
บ้านน้องคุณศรี
น้องละข้าง
โอ้บ้านน้องละข้าง
จ้า มันหมานมันหมานค่ะ
แต่พอไส้มีแต่เห็ดปวกพี่น้องทางสนมมาหลายเลยครับเด้อมื้อนี้ จากบ้านหนองคุณศรีครับผม กำลังเข้าป่าก็เป็น10คนครับพี่น้องเอ้ย บ่หมานดอก มาเมืองไอ้เห็ดคนกาฬสินธุ์ครับผม เคยกาฬสินธุ์ว่าจังไดเนาะได้หลายกันบ่ โอ้เครื่องกระตาครับพี่น้อง เห็ดสมปิครับ
ชูแนวเห็ดเผิงเห็ดกอเห็ดดิน
เห็ดบ้านตากแดดโอ้ก็ถือว่าเห็ดเพิ่นงามอยู่ครับนี่ โอ้หมานอยู่ครับหมานอยู่
แต่จะโดนเลือกอะไรดี งามมาก เอ้ยงามดีพี่น้องเอ้ย
อุ้ยสอง
สองสองงามมากเลย
งามครับ
เอ้ย ขอบคุณค่ะ มาทางเขาอยู่พี่น้อง อู้งามเถอะ โอ้โห โจโล โอ้ยลีลานี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าเบื่อเด้อพี่น้อง ใส่ส้มเซยความงามนะค่ะ
ใหญ่คักใหญ่เนี่ยตัดขาเลยพี่น้อง
อู้
มาครับพี่น้อง
โอ้ย
คนมาก่อนเพิ่นเหยียบครับ
โอ้
โอ้เสียดายเด้
โอ้ยไปแค่นี้แหละค่ะ
จูงงามๆครับพี่น้อง
โอ้โหแน่นปึ้ง
พอได้ปนพอได้แกงครับ มาพี่น้อง
บุบะ
กำลังดันขี้ดินขึ้นครับ โอ้ พอได้ปนพอได้จับพอได้บายครับผม
โอ้โห
ไปหลุนกันต่อครับคุณ บ่น่าเสือเด้อพี่น้องเอ้ยเขาป่ายำบายนี่ ยังพอมีให้เห็นอยู่ครับ ไปสุดยอดครับผมครับพี่น้อง มองไปนำกันหลุนไปนำกันครับ สาเนียก็จะว่ากันครับพอเห็นหางครับพี่น้อง กว่าสิเห็นแต่ละดอกกันยางจนว่า
มีสาแน่ไว้แน่ล่ะเนาะตามสเต็ป
ครับ
สไตล์ใครสไตล์มันค่ะ การหาเห็ด
แม่นครับผม ให้กำลังใจบาบาสาวหน่อยด้วยครับเด้อ
โอ้เบาวัดไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้
ปล่อยเป็นเสือครับผม พี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
คนเขาป่ากะลายกันยังหลงเหลืออยู่ครับพอได้เก็บ
โอ้ย
ครึ่งหนึ่ง ไปครับ สวยๆ ครับ กำลังดันครับพี่น้อง มาอีกจุ่มหนึ่งสาวน้อย ออกเป็นแป้นเนี่ยนะครับ
โอ้โห
ถ้าบ่เคลียร์ก็บ่เห็น
โอ้ย สวยงาม
สวยๆ งามๆ ครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห สอง
น่าจะผุพังจะอันนี้ โอ้
มีของไอ้กินเพิ่นแบบอันนี้นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ดอก ไป เคาะสปอเรียบร้อยครับ ครับพี่น้อง
ดูจุกนี้ก่อน โอ้ ขา
งามแฮงครับ ไป พอได้ป่นพี่น้อง กำลังดัน ใส่ป่นเลยพี่น้อง พอได้ป่น พอได้แกงอยู่ครับ เข้าป่ายามบ่ายๆ มีดก็ได้ครับ
มีดเหรอ แล้วก็ว่ามันไม่สวยอีกเลย
ออกดอกเดียวครับพี่น้องเอ้ย ปวกแดงครับผม ว้า ดอกเดียวก็เสียวได้เลยพี่น้อง แกงอิ่มคือกันแหละครับ ใส่น้ำหลายๆ พี่น้อง โอ้ย ออกแบบดอกเหียนๆ ครับผม เอาไปแกงผสมผสานกันครับผม ขายังไม่ได้ตัดเลยค่ะ เป็นหยังดอกเห็ดเอาไปแกงครับ
ชิมชิมเด้อ
ออกจนว่าเฒ่า
มองบ่เห็นซื่อๆ นี่
ไปพี่น้อง รวมกันครับผม เก็บกันต่อครับผม เห็ดช่วงบ่ายหางามก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย งามขนาดนี้
ครับ เยอะ แต่ก็ยังดีที่ยังเห็นให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ครับพี่น้อง ดูเห็ดไข่ครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นแอคชั่นสุดท้ายแล้วครับผม สิได้อวยแล้ว หลังจากที่เข้าป่ากันยามบ่ายครับ มาครับพี่น้อง สรุปยอดได้ยอดหมานครับผม เห็ดวันที่ 19 สิงหาคม 2568 นะครับผม หลังจากที่เข้าป่ากันยามบ่ายครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมากันประมาณ 4 โมงแลงแล้วครับผม สิได้กลับบ้านกันแล้วครับ ก็ถือว่าได้แกงใหญ่ป่นใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง หมานคือเก่าครับ ก็สิประมาณนี้นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบาสาวน้อยลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ